สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยนะ ท่านก็สอนไพ่ยิปซีด้วยนะ ถ้าใครต้องการที่จะเรียนไพ่ยิปซีอย่างจริงจัง แบบมืออาชีพทำเป็นอาชีพได้ ก็มานะมาเรียนได้ที่ท่านอาจารย์โอ เพราะท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านมีเทคนิคในการสอนไพ่ยิปซีระดับมืออาชีพชั้นสูง นะสุดพิเศษ
ค่ะเรียนจบได้ใบเกียรติบัตรรับรองนะคะ
นะ
เรียน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ถือว่าอยากจะเรียนจนทำนายแล้ว แล้วก็สอบแล้วว่าทำนายได้ไหม พอผ่านให้ใบเกียรติบัตร แล้วก็อยากจะถามเมื่อไหร่ก็มาถามได้นะคะ ทีหลังนะ
ก็เข้ามากันได้นะครับกดแชร์แล้ว
จะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันไปตลอดนะคะ ถามได้ถามทีหลังได้
ตามด้วยชีแรน
เดี๋ยวเช่นไม่เข้าใจไปไหนอะไรอย่างนี้ทำนายยังไงมาถามยังไงตอบยังไงอะไรอย่างนี้ อ่า
อืม เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามสำหรับรายการในรอบนี้ของเราเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปก่อนเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะกดแชร์ออกไปก่อนครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามอืมเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไปเดี๋ยวรอให้อาจารย์โอแชร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตอบให้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับหน้ารายการในรอบรอบละหนึ่งครั้งนะเราตอบละหนึ่งรายการเราตอบหนึ่งครั้งนะสำหรับใครที่เข้ามา รอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะตอบให้แป๊บหนึ่งขอแชร์ออกก่อน
ใครเข้ามาเยอะแยะเลยเหรอ
อืมมีสองคนละไวมากวันนี้
อ่าใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามอันนี้ รู้กติกากันหมดแล้วนะคะแล้วก็ถามกันมาแชร์ค่ะตุ๊กสี่สิบวันนี้ไปขอพรแม่สุนันทามาค่ะท่านรับรู้ถึงคำขอเราไหมคะ
อันนี้เป็นไพ่พลังจิตนะ
ไพ่พลังจิตต้องดูส่วนตัวเท่านั้นมีค่าครูนะคะทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะหรือว่าคุณตุ๊กจะถามใหม่นะคะถามคำถามอื่นนะคะ
เราจึงไม่ตอบครับ อ่า อ่ะ ไปข้ามไปเลย
โบยี่สิบเอ็ดโบยี่สิบเอ็ดอยู่ๆพ่อของลูกเขามาคืนดีด้วยเขาจะกลับมาหรือว่ามีอะไรคะ
เขาอยากจะเขาอยู่กับเราแล้วสบายครับพูดตรงๆนะอยู่กับเราแล้วนึกถึงระยะอยู่กับเราแล้วนึกถึงระยะยาวๆแล้วสบายคือเขากะเป็นชาวเกาะเราอะนะ บัมระบำชาวเกาะ <laughs> ใจ
โยกจะมีโอกาสกลับไปคบกับแฟนเก่าไหมคะ พอซองนะคะ
ยังครับยังไม่มีครับรุ่นคอซองนะครับนะรุ่นครอซอง
อายทะเลาะกับสามีจะคืนดีกันไหมคะ
ก็ยังไม่มีอะไรที่เสียหายครับมีโอกาสที่จะคุยกันได้อยู่นะอืมไพ่แบบนี้เพราะยังไม่มีการตัดสินเกิดขึ้น
หมายถึงว่าเขาก็กำลังคิดทบทวนดูนะคะว่าเขาจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้กับคุณ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าทะเลาะกับสามีจะคืนดีกันไหมคะมันเหมือนทะเลาะกันผัวเมียอะไรอย่างนี้เปล่า
มันไม่มีอะไรหรอก
เลิกกันหรือยังอะไม่น่าจะเลิกกันนะ
มันต้อง มันไม่เลิกกันหรอกอืม
เออ โยกเอาอีกละ จะมีโอกาสกลับไปคบกับแฟนเก่าที่เลิกล่าสุดไหมคะมีล่าสุดด้วย
อ๋อเราดูแค่หนึ่งคำถามนี่
เมื่อกี้ก็ถามไปแล้วจะมีโอกาสกลับไปคบกับแฟนเก่าไหมคะถามไปแล้ว
จบละ เราดูแค่เราดูแค่หนึ่งคำถามครับไม่ได้ดูเจ็ดชั่วโคตรครับถ้ามาข้างหลังก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับนะเข้ามาด้านหลังได้นะ
ทำไมคิดถึงเรื่องความรักมันเป็นหน้าที่ของเราไหมถ้าความรักเป็นหน้าที่ มันเหนือกว่าการเรียนยังไงการเรียนต้องนำมาก่อน จำเป็นมากที่สุดและเป็นหน้าที่ที่สมควรที่จะตั้งใจทำณเวเวลานี้นะคะ
บอกให้แชร์ออกไป นะ
อาจารย์ท็อปมีอะไรจะพูดไหมคะ
แชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
กับหนูหยกอะค่ะขอซองอะค่ะมีอะไรจะพูดกับหนูหยกไหมคะ
อนาคตเจ้าอาจจะดับได้ถ้าเจ้าอยู่กับความรักมากๆครับบอกได้แค่นี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเราทุกวันเนี่ย ถ้าต่ำกว่า ปวชมหกลงไปนะ
บาระดับการศึกษา
มันจะเป็นสังกะสีครับ <laughs> บ้านมันจะกลายเป็นสังกะสีเอามันจะไม่มันจะไม่ไม่ทันคนอื่นเขาอะมาพูดตรงๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรามีเทคทักษะในการทำมาหากินแล้วมันมันก็ไปรอดนะมา
ต้องมีความรู้ค่ะ
แชร์แล้วหญิง
แชร์แล้วหญิงสามีคิดจะนอกใจเราไม่ดูไม่ดู
อันนี้ไม่ดูครับอันนี้คุณชวนทะเลาะแล้ว คุณบอกว่าสามีเนี่ยเขารักเราไหมคุณถามแค่นี้เราจะตอบให้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปถามว่าเรื่องนอกจงนอกใจอะไร
นำมาก็
ไม่ได้หมอดูมีจรรยาเขาจะไม่พูดสิ่งเหล่านี้กันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่อยากให้แฟนต้องมาทั้งทั้งทะเลาะกันแล้วมันมีประโยชน์ไหมล่ะดูไปแล้วอ่ะ
อืม
นะ
ถ้าถ้าเปิดไพ่มาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไพ่เนี่ยมันจะออกดีหรือไม่ดี
มันจะดีหรือเสีย เออเราถึงไม่เปิด
ถ้าถ้าออกมาไม่ดีเนี่ยเราเราก็ถือว่าเราก็ต้องโกหกคุณอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถดูได้ว่า
อืม ถามใหม่ครับ ถามใหม่ครับ
เขาจะแบบนอกใจคุณเพราะว่าเพราะว่าหมอดูมีอาชีพเป็นเอ่อจรรยาบรรณเนี่ยเขาจะไม่ไม่ทำให้สามีภรรยาเขาขุ่นเคืองใจกันนะคะ
ถามใหม่ดีกว่าถามใหม่ ถามใหม่ดีกว่านะ อืม นะ
เพราะว่าถึงจะดูไปว่านอกใจแต่ว่าอาจารย์ท็อปก็อาจารย์โอ้ก็ไม่บอกคุณว่าเขานอกใจเพราะว่า
มันผิดจรรยาบรรณ
ผิดจรรยาบรรณหมอดู
คือคุณต้องเข้าใจหมอดูมีจรรยาบรรณกับหมอดูไม่มีจรรยาบรรณหน่อย จรรยาบรรณหมอดูมีจรรยาบรรณทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จรรยาบรรณ
ไม่ถึง
มีเท่าไหร่อาจารย์โอ้รู้
ประมาณสิบกว่าข้อเอง
ใช่ มี มีแค่สิบกว่าข้อ แต่ว่าข้อเนี้ยมันเป็นการเหมือนไปตียุแยงตะแคงรั่วให้ครอบครัว ครอบครัวอื่นเขาแตก หมอดูก็ทำไม่ได้นะ ถ้าหมอดูที่ดีนะ ถ้าหมอดูแบบไอ้นี่อะไรอะ มั่วกระจาย เอ้ย คุณมีเทพ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
อาจารย์ไม่ได้เป็นหมอดูแบบว่าเฮ้ยมาข้างหน้านี้ฉันเก่งฉันดูได้ทุกเรื่องฉันไม่ว่าจะถามอะไรฉันตอบได้หมดไม่ได้
อืม
มันมีขีดจำกัดอยู่ค่ะ
นะ อย่าลืมนะครับ หมอดู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เข้ามากันได้ครับ
ถ้าคำทำนายอะไรที่มันจะทำให้สามีภรรยาเขาแตกแยกกันเนี่ยหมอดูที่ดีก็จะไม่ทำนายนะคะ
ใช่ มัน มันเลอะเทอะครับนะ มันเลอะเทอะ มันเปื้อะเปื้อน แล้วมันก็ผิดด้วยนะ
อาจารย์ก็เคยมี
นะ
เพื่อนสมัยเรียนอาจารย์มาดูดวงกับอาจารย์โออาจารย์ท็อป
อืม
ขึ้นเขาถามว่าแฟนเขามีคนอื่นไหมก็สามีภรรยาในครอบครัวเขามีลูกตั้งสามคนละอาจารย์ก็บอกไม่ได้ว่าแฟนไปมีชู้ไปมีกิ๊กเขาก็แบบว่าต้องบอกเขาไปว่าไม่มีหรอกดวงมันมีแต่บอกไปว่าไม่มีไม่งั้นเขาไปทะเลาะกัน
ใช่ เพราะเขาทะเลาะกันแล้วครอบครัวมันมันจะแตกออก
ครอบครัวก็แตกแตกร้าวฉาน
คุณรู้ไหมว่าบางอย่างอะหมอหมอดูพูดดูไม่ได้
บางบางอย่างหมอดูเขาไม่แม่นนะคะอืม
เอามา
มันไม่สามารถแม่นได้บางที
การเงินก็เปลี่ยนละ
ใช้แล้วค่ะหญิงการเงิน
เออ ถ้าถามอย่างเงี้ยพอได้อยู่ คุณต้องวางแผนในการใช้เงิน คุณต้องใช้ปัญญาตัดสินว่าควรเก็บอะไรและควรหอมรอมริบยังไง อันนี้ถูกต้องตามหลักอนามัยโดยมีท่านอาจารย์โอ ถูกต้อง อืม นะ นะ หลักอนามัย นะ มากดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เวลาเรามีจำกัดนะครับ ไม่ได้แบบว่าอยู่ตลอดการชั่วการนะครับ เหลืออีกไม่ถึงนาทีครึ่งนะ นะ ตอนนี้ แปด นาทีกับอีก
ถ้ามีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการยังถามได้อยู่นะคะยังสดอยู่ถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่าเป็นเทปย้อนหลังไปแล้ว
อย่าลืมครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยซีเรน และตามด้วยคำถาม ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะอาจารย์โอทำหน้าให้ดูสินี่เห็นไหมอาจารย์โอใจดียิ้มให้ดูมา เข้ามาได้หลังไมค์เร็ว อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแรน
อาจารย์ท็อปมี dolly eye ด้วยนะเนี่ย
นะ แล้วตามด้วยคำถามครับ
อาจารย์โอ้ก็มี dolly eye นะคะ
อืม
เขาบอกว่าผู้หญิงชอบไปทำกัน อย่างพิมรี่พายเขาก็ทำ dolly eye
มาครับนะ อ่า เหลืออีกหนึ่งนาทีเศษ อืม อ่า เดี๋ยวโฆษณาดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลา
มาค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณ หน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะของบูชาเทพนะคะ
ติดต่อดูดวงนะครับ ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ยังถามกันได้อยู่นะครับ เพราะถ้าเวลาหมดแล้วรอบนี้ก็เท่ากับว่าเราต้องหยุดหยุดการพยากรณ์ลงนะ เพราะฉะนั้นจะถามก็ถามได้เฉพาะตอนนี้นะ
อ่ารออยู่นะคะ ถ้าเกิดมีใครอยากจะถามคำถามอีกแล้วจะได้ตอบให้นะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์และชื่อเล่นคำถามมาค่ะ
อืม
คำถามหนึ่งข้อนะคะ อย่าถามซ้อนกันนะคะ <sighs> แล้วคุณตุ๊กสี่สิบจะถามคำถามอื่นไหมคะ คุณตุ๊กสี่สิบไม่ถามนะคะ
เอาละครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็ไปแล้วนะครับ เพราะว่าหมดเวลาลงแล้ว อ่าไหนดูดิ
อ่ะมีคนมาปะ
อ่ะชื่ออะไรนก
แชร์แล้วนกเจ้านายส่องสตอรี่เราทุกวัน คิดอะไรกับเราไหมคะ
เจ้านายเหรอเขา
ดูดิ โอ
ไม่แน่ชัดนะ
้
ไม่แน่ชัดซะทีเดียวเขาไม่ได้แสดงออกแล้วไพ่ใบนี้มันก็ยังมองเราอยู่ตลอดมองด้วยความชื่นชมในผลงานของเรามากกว่า นะ เพราะว่าเราเป็นคนฉลาดไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะเออ อ่ะท่านอาจารย์โอว่าไง
ถามว่าคิดอะไรกับเราไหม
อืม
เขาก็อาจจะชอบดูสตอรี่คุณ เพราะว่าคุณอาจจะดูดูแล้วดูแล้วเนี่ยเขาอยากดูอะไรอย่างนี้
มีระดับหรือเปล่า
ดูดูแล้วมีเสน่ห์ดูแล้วอยากดูอะไรอย่างนี้อ่ะ
นะ มีเมตตามหานิยม เอาละ
จะว่าบอกไปว่าเจ้านายมีครอบครัวหรือยังไงคะ
เอาละไปแล้วนะครับนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ผู้มาเป็นประธาน ก็จะไปแล้วนะ ขอรับไปแล้วครับ สวัสดีครับ